สวยสวยสวยเขาเอิ้นอิหยังคุณแม่
ลูกสมจ้ะลูกสม
ลูกส้ม
จ้า
อ๋อ
ข้างข้างนี้ นี่ใส่มังมีดอกนึงนี่ดอกนึงอีกดอกนึงก็พอเออใส่มังมีแล้วก็มังมีได้ล็อกนะให้มันเต็มให้มันพอลมพัดจังน้อยนี่ดังจิ้งลิ่งจิ้งลิ่ง
อืม
เห็นแล้วลมพัดเอาทางนี้บ่นี่
เอออ่ะมาละมาตัวนี้คือสั่นแห้งแต่ลูกเออว่าเป็นหยัง
มีเงินในหั้นบ่
นี่ค่ะพระอาจารย์
อืม
ใส่ตังค์แล้วเรียบร้อย
อ๋อ อยู่หม้องนี้หม้องอั่นพระคุณเจ้าเพิ่นสิมาสวดพุทธาภิเษกเดะ
อ๋อ
ตรงนี้แหละ
นี่เบิ่งไอ้มันเอาใส่ล่างมามันยัดกันดึงขึ้นลูกมันยาวๆได้เนี่ยเออเอาลงมามันอัดกันมากเอาให้เต็มล็อกเลยเขียวเอาแล้วเอาให้เต็มล็อกหนาเสร็จก่อนโอ้พ่อกับไปเอาอีกพ่อเยอะแยะอยู่บ้านหาให้ลูกได้ผูกก่อน
อืม อ๋อมันแล้วเด้อคืนนี้
ค่ะว่าเอาล็อกนี้เขาให้คุณครูเขาได้ผูกก่อนค่ะพระอาจารย์คุณครูสิกาผู้อื่น
อืม
อันนี้โบอันนี้โบนี่โบเออใส่มาเลย
มันก็บ่โบดอกมันบ่ทำหัวดอกมันก็บ่นี่บ่ได้ดอก
เออโอเคเออใส่ใส่ริมนั่นเลย
ใส่คักหลาย
อ๋อแล้วก็สร้างแล้ว
เอาแม่เอามาไว้มืออื่นมืออื่น
ไอ้ก็เฮ็ดให้ที่หลาย
มืออื่นจ้าเพราะว่าอันนี้เอามาให้คุณครูเขาผูกก่อนคุณครูเขาสิกลับตอนเช้า
บ่ดีละสิมาหอย
เออมืออื่นต้องมาหอยมืออื่นเยอะ
ก็พันหนึ่ง
ผูกเลยจ้าผูกล็อกนะล็อกหน้าเนี่ยนี่ลูก
ลูกตุ้ม ลูกตุ้ม หม้องเพิ่นสวดพุทธาภิเษก นี่ยาม ยามเพิ่นมานั่งสวดมันก็สิเอา อันนี้แหละ จำไว้ ถือไว้
เดี๋ยวไปดึงมาอีกพวงนึง
เออเฉพาะไฟในโบสถ์นะ อันนี้หน้าโบสถ์ทางทิศตะวันออก พญานาคหน้าอุโบสถ
ได้ปะนี่เออใส่หมองเจ้า เออมันโบ มือตามัน มื้ออื่นจะได้มาอีกมื้ออื่นเช้าเพราะว่า
เงินสองคนนอกหูไม่กันเลยดอก
แม่นย
เออพอสิกลับมื้ออื่นต้องไปคุ้มสอบเด็กน้อย
กล่องมาแมว
ฮะ
งาม
เนี่ยตกนั่นให้ถึง เพราะว่าอันนี้ อันนี้ก็ ถ้าบ่เอาแบบซินก็บ่ดัง อื่น
ทั้งหน้าทั้งทั้งหน้าครับมันทั้งนี้บอกโอ้ไว้ดีเด้อ
อืม เออเดี๋ยวมื้ออื่นให้เรื่องเอามาใส่หมูจักอีกจักดอกนึงค่ะนี่ อ่าสวย
ต้องใส่บันไดได้มื้ออื่น
ฮะ
ใส่ตารางใส่บันได
จ้า
ให้รอบเลยต้องให้
มีเยอะกับพระอาจารย์เดี๋ยวเอามามื้ออื่นแบกไปนั่งไว้ตกใจ
เออ ให้เขาเจ้า บัวขาว
งามแล้วเขียวเนาะ
อันนี้คือลูกนิมิตบริวาร
สัญญาณเนี่ย
เพิ่นให้บูชา ลูกละสองพันมีมีดตัดหวายให้พร้อม เจ็ดนิ้ว ตอนนี้ซุมนี่เขาเจ้าบูชา เขาเจ้าบูชาแล้ว ก็ถวายเงินเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เลยมาห้อย ฟังทางนี้ เอ้ย นี่หกแม่ไม่เยอะเลยเนี่ย
โอ้ โอ้ยแบบ อันนี้เหลือตัวหกร้อยอยู่มั้ยนี่
หืม ครับ
เห็นปะ
ครับไปหกร้อย
ซุ่มเพิ่นเอาไปเมื่อแล้วว่าซุ่ม
ลูกนิมิตบริวาร ที่รอโยมมาบูชา อันนี้มันเป็นหินทราย หินทราย ลูกหนึ่งสองกิโล หนักเติบมันเถอะ ทดลอง เชียงเสียงก็จะต่อเรียบร้อย ต่อเลยส่วนหนึ่งอะนะทดลองเบิ่ง ทดลอง เชียงเสียง เพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่ๆ ปล่อยเสียงเบสแล้ว ทดลองทดลอง หาต้องหาแนวมา ตอกเป๊กไว้
ว่ามันผู้ใดมาเปิดเชียงเสียงดังแท้แต่นี่เลยออก
อ้าว
เขาก็นับหนึ่งสองสามแต่มันเว้นเต็มพอดี
ว่าจากนี้ไปพุ่นเตะ
เออ
อ๋อมามา
จากนี้ละขึ้นไปละสิบสองเมตร เอานี่ละ โล่งๆนี่ละ